สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูอาหารทำง่ายมาฝากกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนูเห็ดผัดเนยค่ะ เป็นเมนูที่เอาไว้รับประทานในวันเบาๆที่เราอาจจะไม่อยากทานเนื้อสัตว์นะคะ จะจัดอยู่ในหมวดของว่างทานเล่นก็ได้ หรือว่าจะจัดอยู่ในหมวดของกับข้าวทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ และวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มีเพียง 5 อย่างนี้เท่านั้นค่ะ ก็จะมีเห็ดค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเห็ดโคน หิมะนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดนางรมหลวงค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนเป็นเห็ดที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะคะ เอาตามเราสะดวกค่ะ ต้นหอม 50 กรัม เอาไว้สำหรับใส่ในตัวผัดเห็ดแล้วก็โรยหน้านะคะ เนยค่ะ 50 กรัม วันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ เมนูวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าขาดหวานไม่ได้อยากใส่หวานนิดนึงก็ใส่ได้นะคะ ตามที่เราชอบค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มหั่นเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ เห็ดโคนเนี่ยเราหั่นเป็นเส้นท่อน เป็นท่อน เป็นท่อนแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเพื่อนๆอยากใช้เห็ดอะไรก็ได้เอาตามที่เราชอบนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นเห็ดเข็มทองหรือว่าเห็ดหอมก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นเห็ดนางรมหลวงกันค่ะ เราจะหั่นเขาเป็นท่อน เรียกว่าเป็นชิ้นดีกว่าค่ะ เป็นชิ้นแบบ เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ วิธีหั่นก็คือ หั่นแล้วก็หมุนตัวเห็ดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหั่นให้เล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาผัดแล้วเนี่ยเขาก็จะแฟบลงกว่านี้อีกนะคะ ก็จะทำให้ดูไม่น่ากินนะคะ หั่นเห็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซอยต้นหอมกันค่ะ ต้นหอมก็ซอยเป็นชิ้นบางๆเล็กๆแบบนี้นะคะ อย่าซอยให้หนาเกินไป ไม่อย่างนั้นเวลาที่เรานำไปโรยหน้าเนี่ยก็จะดูไม่สวยงามได้ค่ะ เมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะไปเริ่มผัดเห็ดกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ โดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเนยเนี่ยเวลาที่เขาไหม้เขาจะมีสีดำเป็นจุดเป็นจุดก็จะทำให้ดูไม่น่ารับประทานได้อีกเช่นกันนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนยของเราเนี่ยจะเริ่มละลายดีนะคะ เมื่อเนยละลายดีนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเห็ดของเราเนี่ยจะเริ่มคายน้ำออกมานะคะ จากเห็ดที่เขาใหญ่ๆฟูๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวสักพักเขาก็จะแฟบลงแล้วก็จะมีน้ำออกมาเยอะมากเลยค่ะ เมื่อเราผัดไปสักพักนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าเนี่ยน้ำเห็ดของเขาก็จะออกมาเยอะมากๆเลย ก็ให้เราเร่งไฟเป็นไฟปานกลางค่อนไปทางไฟแรงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำที่ออกมาจากเห็ดเนี่ยเขาจะเริ่มระเหยออกไปหมดเหลือแต่น้ำมันเนยนะคะ เมื่อเราผัดไปสักพักนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือแค่ตัวน้ำมันเนยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะปรุงรสชาติค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมลดไฟให้เป็นไฟปานกลางปกติด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไหม้แล้วก็จะดูไม่น่ารับประทานอีกเช่นกันนะคะ ปรุงรสชาติค่ะ โดยใส่ซอสหอยแล้วก็พริกไทยค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ ผัดจนเครื่องปรุงรสเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ อย่าลืมแบ่งเอาไว้โรยหน้าตอนที่เราจะจัดเสิร์ฟด้วยนะคะ หลังจากใส่ต้นหอมแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ผัดนานค่ะ ผัดให้เขาพอ มีกลิ่นของต้นหอมเล็กน้อยนะคะ เมื่อผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมเขานำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ เราก็อย่าลืมโรยต้นหอมซอยที่เราแบ่งเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเราตักมาแต่ตัวเห็ดนะคะ ตัวน้ำมันเนยเนี่ยถ้าใครชอบก็สามารถใส่ลงไปได้ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่ามันอาจจะมันเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ต้องตักน้ำมันใส่มาก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเห็ดผัดเนยของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็สบายท้องด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ